ยูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดที่สองครับจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าแต่ละคู่เนี่ยดุเด็ดเผ็ดมันจริงๆเลยครับและก็ได้แปดทีมครับที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่สำหรับหนึ่งคู่ครับที่นัทอยากจะพูดถึงในวันนี้ครับก็เป็นคู่ที่ทางด้านลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสปาร์ต้าปาร์คนั่นเองครับสำหรับเกมของลิเวอร์พูลในค่ำคืนที่ผ่านมาครับวันนี้นัทอยากจะมาตัดเกรดและให้คะแนนนักเตะของลิเวอร์พูลแต่ละคนหน่อยแล้วกันนะครับโดยคะแนนแต่ละคนเนี่ยจะเต็มสิบไว้ตั้งพื้นเลยใครจะได้เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สำหรับคนแรกครับไปเริ่มต้นกันที่ผู้รักษาประตูอย่างเคเลเฮอร์กันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้มีส่วนร่วมกับทีมน้อยมากนะครับเพราะว่าทางด้านของลิเวอร์พูลเองเนี่ยแทบจะไม่โดนบุกเลยก็ว่าได้ครับสำหรับเคเลเฮอร์เซฟสำคัญสำคัญไปเพียงหนึ่งเซฟเท่านั้นเองนัดให้ที่หกเต็มสิบแล้วกันนะครับส่วนทางด้านแนวรับครับไปเริ่มกันที่โจโกเมสครับก็สำหรับเมื่อวานนี้โจโกเมสก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มีบทบาทนะครับกับทีมน้อยมากนะครับเพราะอย่างที่บอกไปว่าแนวรับของลิเวอร์พูลเมื่อวานเนี่ยทำงานกันแบบสบายๆชิลๆเลยโจโกเมสเองนัดให้ที่หกเต็มสิบแล้วกันนะครับอีกหนึ่งคนครับในแนวรับครับเป็นทางด้านของกวาซาครับก็สำหรับกวาซาเองเมื่อวานเนี่ยมองดูรูปแบบเกมแล้วเนี่ยเป็นหนึ่งคนครับที่อ่านเกมได้ดีนะครับและตัดเกมได้ดีด้วยยืนตำแหน่งเองก็ได้ยอดเยี่ยมมากๆครับสำหรับกวาซาเองนัดให้ที่ เจ็ดเต็มสิบแล้วกันนะครับอีกหนึ่งคนครับเป็นแอนดรูโรเบิร์ตสันนะครับก็สำหรับคนนี้เนี่ยเมื่อวานนี้โดดเด่นในเรื่องของการเติมเกมรุกครับแล้วก็ยังมีการออกบอลจ่ายบอลที่ง่ายนะครับทำให้เพื่อนเนี่ยเล่นกันได้ง่ายสำหรับโรเบิร์ตสันนัดให้ที่เจ็ดเต็มสิบแล้วกันนะครับกองกลางครับต้องบอกว่าคนนี้น่าจับตามองมากครับเป็นดาวรุ่งอนาคตไกลของลิเวอร์พูลเลยก็ว่าได้ครับเมื่อวานนี้ช่วยสร้างสรรค์เกมรุกได้ดีมากอายุยังน้อยครับแต่ต้องบอกว่านิ่งมากๆไม่มีอาการลนให้เห็นเลยแถมยังทำประตูได้อีกด้วยก็เป็นทางด้านของคอบบี้คลาร์ครับสำหรับคอบบี้คลาร์เมื่อวานนี้เอาไป แปดเต็มสิบเลยครับอ่ะไปดูกันในส่วนของอีกหนึ่งคนครับกองกลางจากเอเชียครับอย่างวาตารุเอนโดเมื่อวานนี้ถือว่ามีบทบาทกับทีมน้อยมากฟอร์มก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรและยังถูกถอดตัวออกในช่วงพักครึ่งด้วยนะครับก็มองว่าวาตารุเอนโดเมื่อวานนี้นัดให้ที่ห้าเต็มสิบแล้วกันนะครับอีกคนหนึ่งครับเป็นทางด้านของโซบอสไลน์ครับก็เมื่อวานนี้ถือว่า ก็ทำผลงานได้ดีเลยครับหนึ่งแอสซิสต์หนึ่งประตูนะครับมีส่วนร่วมช่วยในแนวรุกได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆสำหรับโซบอสไลน์เองครับนัดตัดเกรดให้ที่แปดเต็มสิบเลยแล้วกันนะครับแนวรุกครับเมื่อวานนี้โดดเด่นจริงๆครับเป็นการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่เลยทำไปสามแอสซิสต์และก็ยิงได้หนึ่งประตูแถมยังได้ Man of the Match อีกด้วยก็เป็นทางด้านของโมฮัมเหม็ดซาลาห์เมื่อวานนี้เอาไปเก้าเต็มสิบเลยครับอีกคนนึงครับเป็นทางด้านของดาวินนูนเยสครับต้องบอกว่าคนนี้เนี่ยนูนเยสเนี่ยมาด้วยความมั่นใจครับแถมยังเปิดลูกแรกให้กับลิเวอร์พูลขึ้นนำก่อนด้วยและในเกมรุกของลิเวอร์พูลเองเนี่ยโอ้โหก็สามารถเติมเกมรุกได้อย่างโดดเด่นเลยสำหรับดาวินนูนเยสเองนัดให้ที่ เจ็ดจุดห้า แล้วกันนะครับ อีกหนึ่งคนครับเป็นทางด้านของกักโปนั่นเองครับก็เป็นตัวจี๊ดของลิเวอร์พูลเลยก็ว่าได้ครับขึ้นเกมทางซ้ายเนี่ยได้ดีแบบต่อเนื่องเลยแถมยังยิงได้ถึงสองประตูก็สำหรับกักโปเอาไปแปดเต็มสิบเลยแล้วกันนะครับตัวสำรองอีกหนึ่งคนที่อยากพูดถึงครับเป็นทางด้านของเอเลียสนั่นเองครับก็ควบคุมพื้นที่ได้ดีมากครับช่วยเติมแนวรุกได้ดีมากๆเกือบจะทำประตูได้ด้วยนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็เป็นทางด้านของกักโปครับสัมผัสบอลในจังหวะสุดท้ายสำหรับเอเลียสเองครับเอาไป เจ็ดจุดห้า เลยแล้วกันนะครับอีกหนึ่งคนครับที่ไม่พูดถึงเลยไม่ได้ครับก็ขอตัดเกรดเจเกนคอปกันหน่อยแล้วกันนะครับเจเกนคอปเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ต้องบอกว่าเมื่อวานเนี่ยทำให้ทีมของลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โหมีผลงานที่อย่างโดดเด่นนะครับและอีกอย่างหนึ่งความผิดพลาดในเกมน้อยมากๆนะครับการจัดวางตำแหน่งถือว่าสมบูรณ์แบบสุดๆครับก็สำหรับเจนคอปเองนัดให้เก้าเต็มสิบเลยแล้วกันนะครับและนี่ครับคือการตัดเกมของหงแดงลิเวอร์พูลในค่ำคืนที่ผ่านมาพี่ๆมีความคิดเห็นอย่างไรคะแนนตรงกันกับนัดบ้างไหมหรืออยากให้คะแนนใครเท่าไหร่ร่วมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยครับ